ศึกคิกบ็อกซิ่งเวิลด์คัพโปรโมชั่นคิกบ็อกซิ่งรายการใหม่ครับ ที่กำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ที่โอตะเจเนอเรลยิมเนเซียมประเทศญี่ปุ่น มี 3 นักชกไทยระดับชั้นนำของศึกเพชรยินดี เดินทางไปร่วมชกเปิดรายการนี้ด้วย โดยเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับที่ไฟท์ที่แล้วเอาชนะคะแนนนักชกญี่ปุ่นถึงถิ่น ไฟต์นี้ครับติดใจบินไปชกอีก โดยเจอกับไคโตะฟูกุดะหรือไคโตะวอวันชัย ขุนเข่าพันดุเจ้าถิ่นครับ ไคโตะถือเป็นอีกหนึ่งนักชกญี่ปุ่นที่แฟนๆมวยชาวไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยทั้งคู่ครับจะชกในกติกามวยไทยพิกัด 57 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกและยกต่อเวลาพิเศษอีก 1 ยกคู่ต่อมาครับกติกามวยไทยพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยก และยกต่อเวลาพิเศษอีก 1 ยก ราชสิงห์เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกอาวุธหนัก ดีกรีแชมป์ IBF มวยไทยในรุ่นเวลเตอร์เวทจะเจอกับของแข็งจากออสเตรเลีย ชาร์กทอแสงเทียนน้อย หรือแชดคอลิน เจ้าของแชมป์ของสภามวยไทยโลก WMC และแชมป์ WBC มวยไทยในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับในอดีตครับแชทเคยเอาชนะทางด้านของเสกสรรอขวัญเมือง และประกรณ์ PK แสนชัยมวยไทยยิมมาแล้ว อีกคู่ครับซอกกาวเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับอดีตแชมป์ลุมพินีในรุ่นเวลเตอร์เวทและมิดเดิลเวทครับและเคยโลดแล่นอยู่ในรายการมวยของวันแชมเปี้ยนชิพอยู่พักครับจะเจอกับเคนตะนักชกญี่ปุ่นจอมเก๋าที่มีผลงานในระดับประเทศมากมาย และเคยเดินทางมาชกในรายการของวันแชมเปี้ยนชิพมาแล้วปะทะมาแล้วทั้งแพ้คะแนนทางด้านของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่แพ้คะแนนเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนแสงมณี PK แสนชัยมวยไทยยิมและแพ้คะแนนแก้วแฟร์เทคมาแล้ว แม้ว่าจะเจอกับยอดมวยระดับแถวหน้าของไทยเคนตะมักจะเข้าที่ 2 ตลอด แต่ในไฟต์นี้ครับชกในญี่ปุ่นประมาทเจ้าถิ่นอย่างเคนตะไม่ได้เลย โดยทั้งคู่ครับทั้งซอกกาวและเคนตะจะชกในรูปแบบมวยไทยพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกและยกต่อเวลาพิเศษอีก 1 ยก ต่อด้วยเทพบุตรชิงโคมวยไทยครับหรือเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรที่ตั้งแต่มาอยู่ในญี่ปุ่นยังไม่เคยแพ้ใครนะครับจะเจอกับอาซาฮาร่าโชเฮในพิกัด 60 กิโลกรัมกำหนด 3 ยก 1 2 3 และคู่นำในรายการครับกติกามวยไทยพิกัด 52 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก นาดากะโยชิโนริที่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มเตะก้านคอทางด้านของปะตักหินซินบิมวยไทยหลับคาเวทีมวยราชดำเนินมาเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไฟต์นี้ครับจะเจอกับเพชรนครต่อเพชรตะวัน นักชกอาวุธหนักแต่ระยะนี้ครับฟอร์มไม่จี๊ดเท่าที่ควร ทั้งหมดครับในรายการ Kickboxing World Cup อาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ ติดตามความเคลื่อนไหวรายการนี้ได้ทางช่องของเรานะครับ